ยืนนานๆเดี๋ยวเมื่อย
สวัสดีครับพี่น้องวันนี้วันไหว้ครูครับ
เดี๋ยวเรามีเวลายืนอีกเยอะ
กิจกรรมวันไหว้ครู
สี่ครับ
เด็กน้อยกำลังเตรียมครับ
สองนั่ง
ไปเบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง
เออ
กิจกรรมวันไหว้คร
นั่งลงพอไหมครับห้าทับูหนึ่งที่นั่ง
กำลังจัดเด็กหน่อยครับ
ไม่พอก็ขยับนิดนึง
ครับกิจกรรมวันไหว้ครู
เรียบร้อยไหม
จัดเด็กหน่อยครับพี่น้อง
เรียบร้อยนั่งเลยครับห้าทับสองห้าทับสอง
สถาน มาก โอ้
ห้าทับสอง ห้าทับสาม ห้าทับสามมายัง อ๋อห้าทับสองห้าทับหนึ่ง
จัดเด็กหน่อยครับนี่
เอาขยับขยับไปชิด ขยับไปชิดเพื่อนให้ตรงช่องตนเอง ให้ตรงช่องตนเองปห้า นั่ง
นี่อนุบาลพี่น้องโอ้กี่ อันนี้ต้นอะไรเนี่ย
ปห้าแถวตรงแล้วนั่งเลยนะครับ
ต้นอะไรซอม ต้นอะไร รู้เปล่า ต้นอะไร
หกทับหนึ่งนั่ง
พระอีตู <laughs> โอ้ยอะไรเกินไรอันนี้ต้นกะเพรา
ผู้ชายหายไปไหนหมดเนี่ยหกหนึ่ง
โอ้ ปหนึ่งครับ
หกทับสองเรียบร้อยไหม
อนุบาล
ดูให้ตรงนะครับนั่ง
มะเขือ ดอกมะลิอนุบาลโอ้คักแต่
หกทับสามเรียบร้อยแล้วนะ
อันนี้ต้นอะไรเนี่ย
คุณตู่นะครับขอปรึกษา
อะไร <laughs> ไม่รู้จัก <laughs> ต้นอะไร
สักครู่ครับ
โอ้ย กะเพราควายกับมะเขือ <laughs> นี่ปสี่ครับปสี่ปสี่
ไม่ไม่อะไร
อันนี้สวนรวมลูกอม
L L มาขึ้น
<laughs> นักบอลหญิงอนาคต อันนี้กาแฟบริจาคพระเนี่ย <laughs> โอ้ อันนี้ก็บริจาคพระเหมือนกันไอ้หมวย ไอ้ชัดเมื่อวานอดเลยซ้อมสองอาทิตย์พูดไม่รู้เรื่องนะ เอาไปจากวัดนะเนี้ย โอ้
เราอนุบาลมาเป็นห้องเข้าแถวเป็นห้องเลยครับเราจะขึ้นเป็นห้อง
ยอันนี้อะไรเนี่ย อันนี้อะไร ฮะหง โอ้โหอันนี้อะไร ใครทำ ครูทำ <laughs> โอ้อันนี้สวยอันนี้ใครทำ
พี่มหกนะไม่เล่นกันนะ
อันนี้อะไรเนี่ย ไม่รู้ใครทำ
ชาติชายใช่ชาติชายไหมใช่ชาติชายไหมครับที่เล่นข้างหลังเนี่ยชาติชายหรือเปล่า
ครูทำ ใครทำกัน ใครนะ ช่วยกันทำโอ้ยสวยสวยอ่ะ
นะเล่นสองสอง นั่งให้เรียบร้อย
นักฟุตบอลครับเจ้าปืน
เพื่อน
อันนี้ใครทำ ทำกันเองโอ้ยสวยสวย ฮะ สามชั่วโมง
คุณครูนะครับคุณครู กันกดช่วยจัด รู้บ้างนะครับ
นี่หนึ่งชั่วโมงโอ้โห อันนี้ใครทำ ไอทิศเหรอ ดาราดาราทำ อืมปหกพี่หก เฮ้ยเด็กใหม่ชื่ออะไรวะ ชื่ออะไร ฟ้าเป็นคนถือพานเหรอ
ตอนนี้ให้น้องปหนึ่ง
ใครทำเนี่ย
ป สาม
ครูทำ
เรียบร้อยดีมาก
ใครทำ อ๋อ
ที่ปหกมีคนที่ปห้ายังมี อยู่หลายคน
อันนี้ใครทำ
ที่ปสี่ก็ มีปะปลาย
โอเค นี่ปหกทับสามใครทำ ทำเองโอ้ โอเคนักกีฬาครับทั้งนั้นเลย
เดี๋ยวเดินไปดีกว่า
นี่ ครูประจำชั้นชื่ออะไร
นะครับ รอน้องอนุบาลอีกสักครู่เนาะเราจะเริ่มเข้าพิธีนะครับ
ครู กับครูอะไร เออเดี๋ยวพูดไม่ได้เดี๋ยว เดี๋ยวสามทับหนึ่งครับ เอ้คุณครู ต้นอะไรเนี่ย ต้นอะไร ดอกเข็มกับ ดอกอะไร รัตนก ไอ้ทัศนาวดี ดอกแก้ว เอาห้องสองนี่ต้นอะไรลูก ต้นอะไร ไม่รู้จัก <laughs> โอ้ยหนอสูหนอ อ้าวห้องสามต้นอะไรเนี่ย ต้นอะไรหัวหน้า ไม่รู้จัก <laughs> ต้นแค เอออันนี้เหมือนครูประจำชั้นเหรอเนี่ยครูประจำชั้นคนเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่าเราจะเริ่มแล้วนะครับ
ครูประจำชั้นมีแฟนยัง
เดี๋ยวรอน้องนั่งแล้วครูจะ
ครูประจำชั้นมีแฟนยัง
ชี้แจง เดี๋ยวคุณครู
ยัง ทั้งแคทั้งหวานเลยนะ
คุณครูหน่อยคุณครูอรุณีนะครับจะมาชี้แจง
โอเค
ทบทวนกำหนดการในวันนี้นะครับแล้วเราจะเริ่มทันทีนะครับ
ของมิดฟิล นี่เด้อ อ๋อมิดฟิลมาไหว้ครู นี่
ฟังเฉยๆ
ยิ้มหน่อย <laughs> ยิ้มหน่อยเด้อ เออเยี่ยมเลย
ครูหลุดเอาพร้อมประกอบฉากก่อน
อ่า อ่าถือไว้ลูกถือไว้โอ้ดูพวงพวงมาลัย อย่างสวยเลยอ่ะยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อยเออมิดฟิลยิ้มหน่อยดิ <laughs> โอ้ยสุดยอดครับพวงมาลัยสวยมากมิดฟิล โอ้กับเพื่อนเพื่อน ครับบรรยากาศพิธีไหว้ครู นี่ครับของมิดฟิลสุดหล่อ กับพี่ๆครับ เข้าสู่พิธีการ ครับ มิดฟิล เข้าสู่พิธีการแล้วนะ อ๋อจุดเทียนธูปแล้วครับ ประธานนักเรียนกับรองประธานพี่นายกับพี่อัครพัฒน์ครับ ไปนำกล่าวบูชาครู
นักเรียนทั้งหมดพนมมือเตรียมตัวสวดมนต์ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ กล่าวคำบูชาครู
ประนมมือ
ปาเจ ราจาริยาโห ติ คุณุตตรานุสาสกา ข้าขอประนมน้อมสักการ บูรพาในการปัจจุบัน ข้าขอเคารพอภิวัน ระทึกคุณอนันต์ ด้วยใจนิยมบูชาเวทิตา อีกวิริยะภา ปัญญาให้เกิดแตกฉาน ทิ กะเร เต เต คิโน วาเท นะมา มิหัง ใจกตัญญู รู้คุณชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เรานักเรียน จะต้องไม่ทำตน ให้เป็นที่เดือดร้อน แก่ตนเองและผู้อื่น
มาแล้วครับระดับอนุบาล เดี๋ยวรอถ่ายมิดฟิล <laughs> วุ่นวายหน่อย อนุบาลมาแล้ว วางดอกไม้ลูก
อ่าพร้อมกราบพร้อมกันค่ะลูกหนึ่งสองสามก้มกราบค่ะ
อ้าว
ก้มกราบหนึ่งครั้งค่ะแม่แม่
อนุบาล
อ่าสวยมากค่ะมองกล้องนิดนึงเก็บภาพความประทับใจ กราบอีกหนึ่งรอบหนึ่งสองสามก้มกราบค่ะ
แล้วมิดฟิลมาแล้ว <laughs> ตรงพอดีเหรอ <laughs> โอ้ดูดูดูนั่งลงมิดฟิลนะ โอ้ยมิดฟิลตรงคุณครูประจำชั้นพอดีเลยเอ้า กราบลูก เออ โอ้ย
ขอสองตั้งแถวเลย
เอาเอาดอกไม้ครูลูกเอาดอกไม้ครูโอ้ย เอ้ โอ้สุดยอด อ้าวโอ้โห อ่าลูกยืนลูกยืน อ่าเดินไปเดินไปเดินไปลูกโอ้โห อ้าวแล้วนี่เป็นอะไรนี่ลูก <laughs> เออไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องลูกไม่ร้องไม่ร้อง โอ้ เปล่าเปล่า เปล่า
อ่าปสองเรียบร้อยแล้วยืน
อ้าวคร
นับหนึ่งัสองสามในใจเงยหน้าขึ้นมาหยิบดอกไม้ยื่นให้คุณครูค่ะ
บ
มอบคุณครูลูก อ่า ครูนะคะ เยี่ยมมากเลยขึ้นบนเวทีนักเรียนสมบูรณ์กายวาจาใจนะลูกนะสมบูรณ์ อ่าหันหน้ามาลูก ตอนนี้ถึงนักเรียนชายแล้วนะคะ อ่าต่อไปสองทับสอง สองทับสองเดินหาครูประจำชั้นสองทับสามใช่ไหมคะ โอเคขออภัยสองทับสามแล้ว ค่ะเรียนเชิญคุณครูจิ๊บด้วยค่ะครูสรัญญาเรียนเชิญค่ะเมื่อสักครู่ท่านดูแลดนตรีอยู่ เรียนเชิญคุณครู
ปเอ่อนักเรียนชั้นป สาม ป สี่ นะครับขอเรียนเชิญคุณครูนะครับที่สอนระดับชั้นป สาม ป สี่ นะครับ เชิญขึ้นบนเวทีนะครับสลับสับเปลี่ยนกับคุณครูด้านบนนะครับ
ขึ้นลงบนเวทีนะคะ ถ้านักเรียนเราขึ้นเรียนเชิญครูที่นั่งด้วยนะคะ
โอเคมา โอ้ย พูดให้น้อยลงจะหล่อกว่านี้เรียนเก่งนะ
อ่านักเรียนปสามค่ะลูกด้านนี้เลยค่ะ สวยค่ะ เงยหน้าลูกหยิบดอกไม้ค่ะประคองดอกไม้มอบคุณครูค่ะ จากนั้นกราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ นั่งลงและกราบอีกครั้งหนึ่ง อ่ามาแล้วสามทับอะไรเอ่ย สามทับสามค่ะเชิญค่ะเดินค่ะตั้งแถวก่อน นะใส่เสื้อผ้าดีอนุบาลไม่เล่นนะลูก ใครเล่นใครเล่นจะได้นั่งอยู่ตรงนี้ อ่า แน่นๆเนาะโอเค น่ารักค่ะโอ้
นะครับปหกแล้วปหกแล้วปหกแล้วครูกำลังวุ่นวายไปละวุ่นวายวุ่นวาย
อนุญาตนะคะจะเป็นพิธีมอบทุนนะคะโดย
ปหกแล้ว สามตัวบาทสามตัวบาท
เจ้าอาวาสวัดสวนส้มนะคะพระประหลัดอดิศักดิ์โกสโรนะคะแล้วนะคะป หกทับสามค่ะด้านหน้าเวทีค่ะ
อืม ความสุขความสุข
หลังจากที่เจ้าอาวาสมอบทุนการศึกษาแล้วนะคะ ได้รับทุนตอนนี้นะคะ
อ้าว
ให้ยืนขึ้น
โอ้คักขนาด
นักเรียนที่ได้รับทุนตอนนี้นะคะ
สุดท้ายแล้วหกทับสามตั้งใจเรียน
เข้าแถวด้านนอกนะคะ แล้วเดี๋ยวครูจะบอกนักเรียนที่อยู่ตรงนี้นะคะแถวหน้าขึ้นมา
ตัวป่วนบอกตัวป่วนทั้งหลาย
อ่าได้
โอ้ย มีแต่ซุปตา
ออกประตูหลังลูกออกประตูหลังค่ะ
เจอกันปีหน้าครับพี่น้อง
เฉพาะคนที่ได้รับทุนนะคะ
วันไหว้ครู
ออกประตู
มอบทุนการศึกษาครับพี่น้องจากเจ้าวาด สิ้นพิธีไหว้ครูที่มอบทุนครับพี่น้องโอ้สุดยอด อนุบาลอนุบาลกติงงๆเลยครับ <laughs> ไหว้ครูเสร็จแล้วมิดฟิล ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยพาเพื่อนยิ้มหน่อย
สองนะลูกเด็กชายหนึ่ง
โอเค
เด็กชาย ปสระแก้ว นี้นี่เอง ปสี่ปห้าค่ะปห้าคนนี้ได้ขึ้นเวที
งานสวยๆ
ปรบให้ดีกว่าเดิม ปรบพื้นห้ามยั้ง ปรบให้ดังกว่านี้ ปรบใหม่อีกที
นักเรียนทุกคนมองบนเวทีค่ะ พิธีการที่นักเรียนเห็นตอนนี้นะลูกนะ
เปิดเปิดลูกเปิดเราเปิด
เป็นการเจิมหนังสือ อ่านักเรียนดูซิเดี๋ยวครูจะถามมีรายละเอียดอะไรบ้าง มีหนังสือกี่เล่ม อ่าดูรายละเอียดบนเวที นักเรียนมองมาที่บนเวทีค่ะเป็นพิธีการที่สำคัญนะลูกนะ นักเรียนเก็บรายละเอียดบนนี้ให้หมดว่านักเรียนอยู่และทำอะไรบ้าง มีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างวันนี้